โอเคครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีพบกับผมจอห์นนี่เกมเมอร์ด้วยนะครับ นี่ก็มาต่อกันนะครับ อี พี ภาคที่สองนะครับ รอน้องผมเข้ามาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดี
แป๊บเลิก skin ก่อน นี่เนี่ย skin เก่าอ่ะ ก็เลิกกัน
เอาละเอาเร็ว เสียเวลา
นี่นี่ ไปครับ เปลี่ยนยัง ฮะ
ยัง
อย่างนี้ที่ไปเกิด
โอเคครับแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ ปรับให้มันสว่างก่อนนะครับ
ฮะ เฮ้ย เกิดคุณละมอง
เกิดตรงเดิมเกิดตรงเดิมมารู้ด้วยเลยนะ ไม่บอก ใครบอกให้ไปเลือกใครบอกให้ไปล้างข้อมูล
อืม อืมคิดหอเลย
ซอมบี้ซอมบี้
มีนกป้าเหรอ
อือฮึ อู้ โอ้ my god
โอ้โห หมู
เอ้า ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมจะต้องหาไม้แล้วก็ หาพิกแอ็กนะครับตัดมาตัดเอ้ยไม่ใช่ตัดเอาไปใส่หินนะครับ
อืม อืม
เฟียวเฟียวเฟียว วันนี้บ้านยังเล็กๆนะครับ อุ๊ยกดผิดเอ้ยวางผิดครับ ไม่ใช่จะวาง
โอ้ย
น้องผมไปเกิดตรงใหม่ครับตรงหน้าครับ
นี่โอ้ยแล้ว แต่กลับใหม่ก่อน อืม
โอเคครับทีนี้เราก็ได้ขวานมาแล้วนะครับ ขวานกับ pickaxe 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 pickaxe
วางข้อมูลปุ๊บ เอ็กกับขวานนี้
ครับเดี๋ยวเราจะไปหา dungeon ขุดโอ้ยนี่ครับตรงนี้เจอเลยครับ ขุดเป็นทางตรงก็เลยเลยเลยก็แล้วกันนะครับ
อืม
อุ้ย มีเยอะเยอะจุง เสียงซอมบี้มีด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะขุดไปเยอะๆเลยนะครับ นี่กระตุกเป็นบางช่วงครับ อย่างที่บอกครับ เครื่องผมก็ไม่ค่อยแรงครับ มันเวลาถ่ายคลิปอาจจะมีเล็กๆหน่วงๆนะครับ
แกะอะไร
ครับ น่าจะพอแล้วนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองอันครับ โอ้ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบายครับ เป็นหวัดครับ
มีแกะไม่มี ไม่มีแกะ ต้องไปหาแกะ
ผมก็บางทีผมก็จะลงวันละคลิปครับ แล้วแต่น้องผมจะชวนเล่นนะครับ เกม
อืม
ผมก็มีอีกเกมหนึ่งครับ ว่าจะมา เล่นให้ดูแต่ยังไม่มีเวลาครับ
อืม อืมอืม
โอ้โอ้กระตุกครับกระตุก
น้ำปั่น
โอ้โห น้องไปเล่นน้ำเฉยครับ ไม่มาช่วยสร้างบ้านเลย
อืม
โอเคครับ ตอนนี้หิวข้าวมากครับ น้องครับ ไปหาแกะหน่อยนะครับน้อง
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นก็ไปหาสิครับ
มาออกซ้ายครับ เอาเอามาเตาก่อน
ผมจะมาทำสองเตาครับ
เฮ้ยแล้วแกะ เจอแกะแล้ว ก็ตัวเดียว ไม่พอไปสองสอง นี่นี่นี่ นี่ หมอหน้าเนี่ย อืมต้องการอีก สักสี่ตัว
โอเคครับ ทำให้มันหมดเลยแล้วกันครับ พอดีเป็นสามเตาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องขยายบ้านออกอีกแล้วครับ
เย้
ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปทุบมัน
ไม่พอ เจ็ด หมดเลย
โอ้โอ้กระตุกครับกระตุก น้องครับมีไม้อีกไหมครับ น้องครับไปหาจัดการฆ่าแกะมานะครับ
กำลังครับ ไม่รู้แกะทำไมครับ ผมก็ได้ เป็นแบบว่า ถ้าเป็นแบบว่า
อ้าวไม้คนละสี เวน
หาบ่มีทาง
คุณไปนี่เรา เลย เดี๋ยว เฮ้ยห้ามเอาอาหารไปหมดนะเฟ้ย โอ้โหหมดเลยอาหาร โอ้โหซาเผา
เต่าสุดท้าย
น้องครับขอไม้นะครับน้อง
ไม่นะครับ
ไม้ไม้ไม้ไม
เฮ้ย้ยังตีอยู่ที่กี้เราตายอยู่
ก็เสียงดังเลยบอกว่า
โย
เอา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 
ไม่มีลูกเก่าอัน
นี่แม่นไม้นี้ไม้นี้
ไม่เลย
นี่ไม้ที่เอาให้เธอนี่ไปไปหาตัดไม้
กวาดมา จ้า
ไปตัดเองดีกว่า
ไม่สนใจ
น้องเฝ้าบ้านนะครับ
ไม่ได้
ไม่เฝ้าเดียวโดนเตะครับ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
หลังจากนี้แล้วสร้างบ้านอยู่ใครอยู่มันนะ
ไม่
ทำไม
อยู่ได้
ได้ไร โอ้ว้าว
เอ้า
โอ้ my god ตอนนี้ผมเจอดันเจียนสองดันเจียนแล้วครับอยู่ใกล้ๆบ้าน
เฮ้ยตกตกตก อืม
โอ้โอ้กระตุกครับ
ต้องหาป่า หาโอ เออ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 
น้องครับ น้อง เอาอันนั้นมาเผาดิครับ
แป๊บครับ อยากตาย ไม่ตกมันมันเลยอะ โอ้
อืม
โห น่าจะมีอาหารกัน โอ้โห การติดตาม เด้อ ต้องกลับไปหาอาหาร ก่อน มันตาย นี่แน่
น้องเอาทรายไปเผาดิ เฮ้ย ทรายอะ
ตายกำลังเผาอื้อ
ไหนวะ
มาตายนะ กำลังเผา ตรงนี้นะเกิดกัน เกะ อืม
โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ มาต่อกัน part หน้านะครับ